ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าความตั้งใจจริง จะทำอะไรก็ตั้งใจอย่างสม่ำเสมอ ต้องทำอย่างนี้ให้ได้มีได้ต้องทำให้ได้ บางทีมันเกินไปก็มี บอก อย่าจริงจังมากนะ ทำให้ตัวเราเนี่ยแบบ เคร่งเครียดจนเกินไป คุณสมใจ คุณสมใจ เป็นคนที่จริงจังและจริงใจมากเลย ทำอะไรก็ตามแต่ต้องจริงใจ ให้ได้ดังใจ ให้ประสงค์ดังใจ มันเป็นที่มาของความใส่ใจมากเกินไป บางทีถ้าหากไม่ถูกต้องไม่ถูกใจก็จะมีความอึดอัดขัดเคือง และหลายคน ต้องคอยประคับประคอง เออ อย่าไปเคร่งเครียดมากนะ ทำอาหารต้องทำให้ดีที่สุด ทำอะไรก็ต้องทำให้ดีที่สุด เมื่อรับผิดชอบมาแล้ว เพราะฉะนั้นต้องขออนุโมทนา คุณสมใจ เชื้อจีน ผู้หญิงที่มีความตั้งใจมากที่สุดเลย ทำอะไรก็จริงใจเสมอ เสมอ เสมอ รักลูกสองคนเป็นที่สุด เป็นหัวแก้วหัวแหวน ปากก็พูดไปอย่างนั้น แต่ความรักยิ่งใหญ่ ลูกคนโตลูกคนเล็ก ทำอะไรก็ถูกใจ ทำอะไรก็สบายใจลูกนะ เพราะฉะนั้น กลายเป็นความรักที่มาถึงหลาน อยากให้หลานประสบความสำเร็จในชีวิต อยากให้หลานดี อยากให้หลานเรียนจบมหาวิทยาลัยดังกล่าว ต้องขออนุโมทนาสาธุ กับคุณ สมใจ ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในการดูแลลูกในการดูแลหลาน นมพุทโธทายอสิทธอทงอ เงินทองไหลมานะชาลีติ